สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม icanfly 37 นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายในเรื่องของอุปกรณ์ Network นะที่ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะต้องได้ใช้กับมัน ไม่ใช่ไม่ได้อาจจะใช้แน่นอนนะครับ คือมีอยู่ 2 ตัวเนาะก็คือเราเตอร์แล้วก็สวิตช์นะครับ ส่วนเรื่องของ Access Point เนี่ยผมขอไม่อธิบายนะครับว่ามันทำงานยังไงนะ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันก็คือสวิตช์นั่นแหละครับที่ส่งค่าหรือว่ารับค่าโดยที่ไม่ต้องใช้สาย LAN หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่ต้องใช้นะครับ โอเค แนะนำตัวก่อนเนาะตัวแรกเนี่ยคือเราเตอร์เนาะนี่ไอเราเตอร์ที่เขียนว่า R1 ตรงนี้นะครับเราเตอร์เนี่ยมีคุณสมบัติตามนี้นะ คือมันจะเปลี่ยนจากหมายเลข Public IP ให้เป็นหมายเลข Private IP ถ้าคุณยังแบบงงๆอยู่มันก็คือ NAT นั่นแหละครับ ก็คือ Network Address Translation หน้าที่ของมันก็อย่างที่ผมบอกไปแต่แรกเมื่อกี้นะครับ คือคอมพิวเตอร์อ่ะมันไม่สามารถใช้หมายเลข Public IP ได้นะครับ และที่เหตุที่ไม่ให้ใช้เพราะว่าหมายเลข Public IP มันเป็นหมายเลขที่ทั่วโลกห้ามซ้ำกันนะครับ แต่หมายเลข Private IP ซ้ำกันกี่รอบก็ได้ไม่มีปัญหา ขอแค่ในวงแลนห้ามซ้ำนะครับ ในวงแลนเดียวกันอ่ะ local อ่ะห้ามซ้ำแต่หมายเลข Public อ่ะแบบไปเทียบกับคนข้างนอกแล้วมันซ้ำกันอ่ะไม่ผิดนะครับ ใช้ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นหมายเลข Public ห้ามซ้ำ Private ซ้ำได้นะครับ โอเค ส่วนไอ้เราเตอร์เนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ ถ้ามันเจอเฟรมที่ไม่มีตัวตนหรือว่ามันไม่รู้จักมันจะ drop เฟรมทิ้งนะครับ ถามว่าทำไมต้อง drop เฟรมทิ้งอ่ะ ถ้าหากว่ามันไม่ drop เฟรมทิ้งมันจะถามทั้งโลกเลยครับว่ามันมีเราเตอร์ มันมีไอ้หมายเลข IP เนี่ยให้คุณไหม มีไหมไอ้เลข IP ที่คุณ request มา ถ้ามันไม่มีก็คือถาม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 ทั้งโลกอะครับ ฉะนั้นมันก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่มีหรือมันไม่รู้จัก ก็ drop ทิ้งซะ ตาม time to live ของมันนะครับ ส่วนสวิตช์เนี่ยจะตรงกันข้ามเนาะก็คือมันไม่มี NAT นะครับ มันส่งแบบไหนก็ส่งแบบนั้น แล้วก็มันก็จะถ้าหากว่ามันไม่เจอหมายเลข MAC ที่มันต้องการหรือ IP ที่ต้องการ มันก็จะถามทุกรูเลยว่ามีไหมยกเว้นต้นทางนะครับ ถ้ามันไม่ถามมันจะรู้ไหมว่าใครเป็นใครนะครับ โอเค ตามนี้เลยเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมมีสวิตช์ตัวหนึ่งผมไปเอาจากเราเตอร์นี้มาแหละ แต่ผมเปลี่ยนให้มันเป็นสวิตช์โอเค PC 1เนี่ย ตอนแรกนะ ผมเปิดมานะ ไอตัวเนี้ยมันจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมลองก็ได้นะ show MAC address table อ่ะ ตอนแรกมันจะยังไม่มีอะไรนะ มันมีแค่ fast ethernet 1/2อย่างเงี้ยอ่ะ มันคือตรงเนี้ยมันเปิดตลอดเนี่ย มันต้องจ่ายให้อยู่แล้ว นี่ผมเซตเป็นหมายเลข gateway ตรงนี้ไอ F0/0 นะครับ ถ้าผมลอง ping จาก PC 1เนี่ยไป PC 2นะ อ่ะ ลองดูนะ อ่ะ ping ปึ๊บ มันก็ ping ข้ามมาที่ PC 2นะผมลองดูในสวิตช์ เห็นไหมมันจะเกิดการ request ขึ้นมาทันทีนะครับ ว่าเฮ้ยเจอไอ้เฮ้ยไอ้หมายเลข1/3อ่ะ1.3อ่ะรู้จักเปล่าไม่รู้จักใช่ไหมไม่รู้จักก็ถามให้หมดทุกรูเลยยกเว้นมันเอง ยกเว้นรูต้นทาง เสร็จปุ๊บมันก็จะเจอนะครับ มันก็จะถามจนมันได้ข้อมูลมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเจอแล้วนะนี่หมายเลขนี้นี้นี้ นะครับผมอันนี้คือสวิตช์นะครับ ส่วนถ้าเป็นเราเตอร์เนี่ยถ้าผมลอง ping จาก PC 1เนี่ยตรงนี้นะผม ping 192.168เนี่ยถ้าผม ping แบบ .3.1 ซึ่งมันไม่มีในตัวตนนะไม่มีตัวตนนะ มันก็จะ drop frame ทิ้งแบบนี้เลยนะครับ ICMP type T code 1 destination host unreachable นะครับ คือมันบอกมันไม่เจอ และมันก็ไม่ส่งต่อ แค่นั้นเลยครับ ส่วนถ้ามันเป็น ผม ping ที่เป็นตัวที่มีตัวตนนะ ตอนแรกมันจะทำเอานะ เห็นไหม ถ้ามันเจอหรือมันรู้จักเนี่ย ไม่ใช่รู้เจอรู้จัก ถ้ามันรู้จักเนี่ย มันจะปล่อยผ่าน ให้ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ มันจะสามารถบอกได้ว่า เฮ้ย ไอคนที่คุณอยากจะคุยอ่ะ คนที่คุณอยากจะคุยเนี่ยนะ อยู่ตรงนี้นี่นี่แค่นั้นแหละ นะครับ นี่คือ เราเตอร์นะครับ และไอที่ผม test ไปนั่นก็คือสวิตช์คุณสมบัติของมันก็ตามนั้นเลยครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรก็ลุ้นกันนะครับ